สวัสดีครับผม เช้านี้ผมได้ออก มาตามหาบอนป่าเก่าครับผม นี่ครับผมเดินมานี่ครับบอนป่าเก่านะครับ มาเจอต้นหนึ่งครับผมนี่นะอยู่ถนนนี่ครับ อยู่หนทางเลย นี่ครับ ครับผมเพิ่นจะด่างอยู่เฉพาะกลุ่มเดียวแค่นี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปที่หลังนะครับต้นนี้ครับ อยู่ติดๆกันเลยครับ กับต้นเดี๋ยวผมจะลงไปเบื้องตรงที่ผมเอาไปเมื่อนั้นครับต้นแม่นะครับที่ด่างครึ่งใบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับที่ผมขุดไปเมื่อนั้นครับ นี่ครับที่ผมขุดไปนะครับต้นแม่ครับ นี่นะครับที่ผมขุดไป นี่ครับผมจะมาตามหาไหลนะครับผมไหลที่ขาดนะครับ นี่ครับผมขุดออกจากนี่นะครับ เอาครับผมโชคดีครับผมเจอครับ เจอต้นน้อยครับผม นี่นะครับเจอต้นนี้ครับ ต้นนี้น่าจะเป็นไหลของต้นใหญ่ที่ผมขุดไปนะครับผม ต้นที่ด่างครึ่งใบนะครับ ผมต้องเบิ่งว่าเพิ่นลงกันบ่ มื้อนั้นผมบ่เห็นนะครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ผมบ่เห็นนะครับ นี่ครับด่างลงก้านครับผมด่างลงก้านครับ นี่ครับด่างลงก้านครับผมครึ่งใบเลยครับ นี่ครับครึ่งใบเลยครับ นี่ครับผมว่าจะมาตามหาไหลนะครับผมไหลที่ขาดแต่ว่าบังเอิญโชคดีครับเจอ ต้นนี้ นี่น่าจะเป็นของเพื่อนคือกันนะครับเนี่ย ต้นนี้ครับอยู่นี่ครับโชคดีครับโชคดีครับเจอนี่ เจออีกต้นน้อยครับ ครับผมต้นนี้ก็ไล่โอ้ต้นนี้ก็น่าจะเป็นอันเดียวกันครับผมต้นนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นดังลงกันนี่ครับอยู่ติดๆกันเลยแต่ว่ามื้อนั้นผมก็บ่ได้เบิ่งคักนะครับผม นี่ครับต้นนึงครับดังลงกันนี่ครับ นี่ครับ มันจะออกมาดังบ่ต้นนี้ บ่ด่างครับผม ต้นนี้บ่ด่างครับ ต้นนี้บ่ด่างครับผม ครับผมแต่ว่าเพิ่นมีด่างลงกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นมีด่างลงกันครับ น่าจะเป็นไหลของต้นใหญ่แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมต้องเบิ่งอีกใบหนึ่ง บ่ด่างครับผมบ่ด่างครับ บ่ด่างครับ แต่ว่าต้องเบิ่งอีกใบนี้ครับเพราะว่าเพิ่นมีอยู่3ใบครับต้นนี้ เพราะว่ามื้อนั้นผมก็บ่ได้เบิ่งนะครับ เบิ่งบ่คักปานใดเดี๋ยวเบิ่งต้องเบิ่งก่อน บ่ด่างครับ เพิ่นบ่ด่างนะครับ มีด่างต้นนี้ครับผม มีด่างต้นนี้ครับ นี่ครับเพิ่นจะอยู่ติดกันเพราะต้นใหญ่ผมขุดออกอยู่ตรงนี้ นะครับต้นใหญ่ผมขุดออกจากนี่นี่คือติดกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วต้นนี้ก็ขาวครับผมพุ้นนะ ต้นนี้ครับ อยู่ติดกันนะครับ อยู่ติดกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเส้นเลยครับ นี่ครับ เป็นเส้นเลย นี่ครับ ผมต้องเบิ่งใบนี่ครับ บ่ด่างครับผม โอ้ ด่าง เอ้า ด่างใต้ใบครับ ผมเบิ่งเด้อครับ บัดนี้ ต้นนี้ด่างครับผม ด่าง ด่าง แต่ว่าด่างใต้ใบนะครับ คือแปลกแท้ เดี๋ยวนะครับ ผมต้องเอาใบเพิ่นลงมาเบิ่ง นี่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ เพิ่นด่างใต้ใบครับ นี่ครับ เพิ่นด่างใต้ใบนะครับ นี่ครับ อยู่ติดกันแล้วครับผม จากกับต้นใหญ่ที่ผมพูดไปครับ นี่ครับ แต่เพิ่นด่างลงก้านชัดเจนเลย นู่นนะครับ เพิ่นด่างลงก้านชัดเจนเลย ครับผม เพิ่นอยู่ติดกันครับ ก็คือต้นนี้ต้นน้อย นี่นะครับ ต้นนี้คือต้นน้อยนะครับผม ผมค่อนข้างจะมั่นใจแล้วครับ ที่ผมได้ต้นใหญ่ไปนะครับ ว่าเพิ่นจะด่าง เพิ่นจะด่าง เพิ่นจะให้ลูกนิ่งแน่นอนครับ เพราะว่าหยังอยู่กลุ่มนี้จะเป็นด่างเลยครับ แต่ว่าต้นนี้นี่จะด่างหลังใบครับ เพิ่นจะด่างหลังใบนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดไปครับ นี่ครับ ผมจะขุดกลับบ้านนะครับ มื้อนั้นผมก็บ่ได้เบิ่งนะครับ ว่ามีต้นนี้นำ นี่ครับ ต้นนี้ที่ล้มไว้ บ่มีครับ มีต้นนี้กับต้นนี้ครับ ด่างลงก้านสวยงามเลย ด่างลงก้านสวยงามครับ แต่เพิ่นด่างหลังใบครับ แต่ว่าต้นนี้ผมจะบ่เก็บไปนะครับ <coughs> ต้นนี้ผมจะบ่เก็บไป ผมจะเอาไว้ให้เพิ่นออกลูกซะก่อน เดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่นะครับ แต่มื้อนี้ผมจะขอเก็บต้นน้อยไปครับ ผมค่อนข้างจะมั่นใจแล้วครับ มื้อวานนี้ผมเดินไป 2-3 กิโลครับผม หลังจากนี้เราไปครับ ตามลำห้วยนี่ครับ ผมเดินไป บ่มีครับ บ่มีแม้แต่ต้นเดียวเลย นี่ครับ ที่มีก็มีอยู่กลุ่มเดียวแค่นี้ครับ บอนครับ ที่บอนด่างที่ผมเจอนะครับ มีอยู่กลุ่มเดียวแค่นี้ กลุ่มอื่นบ่มีเลยครับ มันจะออกแม่แพร่พันธุ์อยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่ด่างนี่แหละครับ คือต้นนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมก็ยังบ่ได้เดินลุยลงไปอยู่ครับ เพิ่นอาจจะอยู่กันหลายหลายครับอยู่แถวนี้ นี่นะครับต้นหนึ่งครับ ที่ต้นแรกที่ผมเดินมานี่ครับ นี่ครับ ด่างนี่ครับ ใบนี่บ่ด่างนะครับ ด่างใบเดียวครับ นี่นะครับ เพิ่นจะอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเดินตามหา เพิ่นจะอยู่ในรัศมีที่แบบอยู่ใกล้ๆกันทั้งนั้นครับ เพิ่นบ่ได้อยู่ไกลกันเลยนะครับ บอนครับป่านี่ โอ้ นี่นะครับผม ครับผม ผมลุยมานี่ มาเจอด่างนะครับ อยู่ติดๆกันนี่แหละครับ ผมลุยมานี่ครับ นี่ครับ ด่างสวยอีกแล้วครับต้นนี้ ออกสีชมพูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นด่างสีชมพูเลย โอ้ ป่านี่ด่างอีหลีเด้อครับเด้อ นู่นนะครับ ลงก้านแบบอย่างงามเลยครับ มื้อนั้นผมบ่เจอนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เป็นด่างชมพูเลยครับ ลงก้านครับ นี่ครับ ใบหงิกครึ่งใบครับ นี่ครับ ด่างลงก้านนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปครับ ผมได้สองต้นแล้วครับ โชคดีครับที่ออกมาอีกมื้อนี้ โชคดีครับ วงกว้างของเพิ่นประมาณอยู่ 5-6 เมตรครับผม จากต้นใหญ่ออกมาครับ อยู่แค่นี้นะครับ เพิ่นบ่ได้อยู่ไกลกันนะครับ เพิ่นจะบ่ได้อยู่ไกลกันเลย บอนกลุ่มนี้จะอยู่แค่กลุ่มเป็นวงกลมนะครับ เพิ่นจะอยู่แบบวงกลมนี่ครับ ต้นหนึ่งครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ครับผม เพิ่นอยู่แบบเป็นรัศมีของวงกลมเลย เพิ่นบ่ได้ออกห่างกันเลยนะครับ นี่เพิ่นด่างครับ นี่ครับ บ่รู้ว่าเพิ่นลงก้านหรือบ่นะครับ ต้องคอยเบิ่งนะครับ ต้นนี้บ่ลงก้านครับผม ต้นนี้บ่ลงก้านนะครับ แต่ด่างครับ ต้นนี้บ่ลงก้านครับ นี่ครับ ต้นนี้บ่ลงนะครับ แต่ดาบาด่างนะครับ แต่โชคดีครับ เจอต้นหนึ่งครับ อยู่ต้น อยู่กลางเลย เดี๋ยวครับ ผมเดินออกมาฝั่งนี้ก่อนครับ ป่าที่ผมได้ไปมื้อนั้นแหละครับ ป่าเดียวกันเลยครับ นี่นะครับ จะโชคดีบ่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้สองต้นแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นต้นเล็ก นี่เด้อครับ ต้นหนึ่งครับ นี่ครับ มื้อนั้นบ่เห็นครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ เพิ่นอยู่กลุ่มเดียวกันเลยนะครับผม นี่นะครับ อยู่กลุ่มเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่นลงเส้นบ่นะครับ ผมต้องเบิ่งก่อนครับว่าเพิ่นจะลงก้านบ่ เส้นเพิ่น ลงครับผม ลงก้านนะครับ ครับผม ลงก้านครับผม นี่ครับ ลงก้านครับ ได้สามต้นแล้วครับ นี่เพิ่นแตกยอดอ่อนขึ้นมาครับต้องลุ้นใบนี้นำครับ ต้องลุ้นใบนี้นำครับ เพิ่นก็มีเป็นจุดขาวๆอยู่ครับ นี่ใบอ่อนครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปครับ ได้สามต้นแล้วครับเช้านี้ อยู่จุดเดียวกันเลย อยู่กลุ่มเดียวเลยครับ โชคดีแฮงครับผม ได้สามต้นแล้ว ผมต้องคอยเบิ่งไปอีกครับ เพราะเพิ่นอยู่ในโซนวงกลมเดียวกันเลย นี่ครับ มื้อนั้นบ่เจอนะครับผม บ่เห็นครับ บ่มีครับ เพราะว่าผมเอาไปเบิดแล้วครับ 20 กว่าต้นครับ แต่ว่าเช้านี้มาเจออีกสามต้น โชคดีครับผม <coughs> เช้านี้โชคดีครับ เช้านี้มาเจอ เดี๋ยวครับ อีกต้นหนึ่งครับผม เจออีกแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นอยู่ติดๆกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เพิ่นอยู่ติดๆกันเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ต้องเบิ่งก่อนว่าเพิ่นจะลงก้านให้ผมบ่ ต้นใบนี้บ่ด่างนะครับ ด่างใบนี้ครับ ใบนี้บ่ลงก้านครับผม ใบนี้บ่ลงก้านนะครับ แต่เพิ่นด่างครับ ใบนี้บ่ลงก้านนะครับ บ่ลงครับผม ต้นบ่ลงก้านผมอาจจะบ่เก็บไป ผมจะเอาไว้นี่ครับ ครับผม นี่เจออีกต้นหนึ่งครับผม โอ้ ครับผม เจออีกต้นหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ต้นหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นใบหงิกครับ นี่ครับ เพิ่นอยู่กลุ่มเดียวกันหมดเลยครับ บอนเนี่ย ต้องเบิ่งก่อนครับ สองใบแรกเพิ่นบ่ด่าง ด่างใบนี้ครับ ใบที่สามครับ เพิ่นด่างใบที่สามนะครับ อู้ ลงก้านครับผมพี่น้องครับ ลงก้านแบบอย่างสวยเลยครับพี่น้อง นะครับผม เบิ่งนะครับเด้อ ลงก้านแบบอย่างสวยเลยครับ ต้นนี้ครับ ลงก้านครับ นะครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ลงก้านอย่างสวยเลยครับ นู่นนะครับ ขาวเลยครับ ขาวเป็นเส้นใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เจอต้นที่สี่ที่ห้าแล้วครับ เช้านี้ ใบแรก ใบแรกเพิ่นบ่ด่างนะครับผม ใบแรกเพิ่นบ่ด่างนะครับ นี่คือใบแรกนะครับ บ่ด่างครับ ใบที่สองบ่ด่างนะครับ นี่ใบที่สามครับ ต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่ๆนี่ครับ ก็บ่ใหญ่ดอก สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ใบที่สามครับ เป็นเส้นขาวงามเลยครับ นี่ครับ เพิ่นออกมาด่างครับผม เพิ่นน่าจะกัดขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเส้นด่างเพิ่นแบบใหญ่ แบบสวยนะครับ ต้นนี้ครับ สวยครับ ลำต้นเพิ่นสวยมากๆเลย ต้นแรกครับผมที่ในกลุ่มนี้ที่เส้นขาวใหญ่ที่สุดครับ คือต้นนี้ครับ นี่นะครับ ผมจะตัด2ใบนี้ออกครับเอาไว้ใบเดียวนะครับ เจออยู่4-5ต้นแล้วครับเสานี่โชคดีอีกแล้วครับอยู่ป่าเก่าๆนี่แหละ สวยงามครับต้นนี้ครับ สวยงามครับ สวยงามครับผม สวยงามครับ เพิ่นอยู่ติดๆกันเลยนะครับ นี่ก็ใบงิกๆครับ นี่ก็บัวด่างครับต้นนี้บัวด่างดอก เพิ่นอยู่แบบกลุ่มเดียวกันเลย นี่นะครับ โชคดีครับพี่น้องโชคดีต้นเมื่อกี้นี่งามครับ ต้นด่างลงกันงามขนาดเลย ครับผม น่าจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีก จักประมาณ 3-4 มื้อเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่นะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็น่าจะด่างขึ้นมาเรื่อยๆครับป่านี่ นี่ครับ นี่ครับอยู่ติดกันนะครับติดกันกับต้นนี้นะครับ โอ้นี่ครับนี่ด่างอีดีครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่โอ้เมื่อกี้ก็บ่เห็นนะครับเนี่ย นี่นะครับเมื่อกี้ก็บ่เห็นนะครับ เมื่อกี้บ่เห็นครับเพิ่งเห็นนี่แหละครับเนี่ย นี่ครับอยู่ติดกันกับต้นนี้แหละครับ น่ะขนาดผมย่างไปเมื่อกี้นี่ผมเดินไปเมื่อกี้บ่เห็นนะครับ เนี่ยเพิ่งเห็นนี่ครับนี่ นี่ครับ เนี่ยอยู่ติดๆกันเลยนะครับ ผมต้องเบิ่งว่าเพิ่นจะลงก้านบ่ แต่ต้นใหญ่เพิ่นอยู่ไสละเมื่อกี้นี่ ใช่แล้วครับใบใหญ่เพิ่นอยู่ไสละ ที่ด่างนิดเดียวนะครับ บ่แม่นใบนี้ มีอยู่ใบหนึงอยู่ครับ อยู่ตรงไหนเนาะ ขนาดย่างมาเมื่อกี้นี้ครับขนาดเห็นแล้วเมื่อกี้นี่บ่เห็นแล้ว หลอกตานะครับผมใบบอนเนี่ยจะหลอกตามากๆเลย จะเป็นอย่างที่หลอกตาผมนะครับ มื้อนั้นนี่มาแล้วนึกว่าหาบ่แล้วบ่มีครับ นึกว่ามันเบิดแล้วบ่เบิดนะครับ นี่ครับอีกต้นนึงครับผมนี่ครับอีกต้นนึงครับ กลุ่มนี่เป็นกลุ่มเลยครับตัวนี้อยู่แบบเป็นกลุ่มเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับอยู่แบบเป็นกลุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะมีการพัฒนาแบบใบใหญ่ขึ้นนี่ด่างเพิ่นจะกัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้นเล็กๆเลยก็หลายครับเนี่ย นี่นะครับ เจอ5-6ต้นแล้วครับเนี่ย นี่ครับ เพิ่นดังลงกันบ่แล้วครับต้องเบิ่งก่อน เพิ่นลงกันบ่ บ่ลงครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ลงกันนะครับต้นนี้บ่ลงกันนะครับ แต่เพิ่นอยู่ติดกันกับต้นนี้ครับ เพิ่นอยู่ติดกันเลยครับ ลงก้านแบบสวยงามอีหลีครับต้นนี้ ผมเห็นผมยังตกใจเลยว่ามีก้านขาวขนาดนี้เลยเหรอ นู่นนะครับ ประทับใจเลยครับต้นนี้ครับ นะครับ ก้านนะครับ ถึงเพิ่นจะด่างนิดเดียวนะครับผม ถึงใบเพิ่นจะด่างนิดเดียว ก็มีโอกาสน่าจะพัฒนาขึ้นด่างเรื่อยๆนะครับต้นนี้ครับ อาจจะเป็นรุ่นลูกนะครับผม ลูกเพิ่นอาจจะออกมาด่างนะครับ ผมจะเก็บไปครับต้นเนี้ย ได้ประมาณห้าต้นนะครับมื้อนี้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ